Yummy English รู้ศัพท์วันละนิดเก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน เรื่อง แปด ประโยคที่แปลว่า มันง่ายจริงๆ It's easy ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งเราน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้บ่อยๆนะคะ It's easy. It's easy. It's easy. แปลว่า ง่าย ประโยคที่สอง It's a piece of cake. It's a piece of cake. It's a piece of cake. ประโยคนี้เป็นสำนวนค่ะ a piece of cake หรือว่าเค้กชิ้นเดียวนะคะ มันหมายถึงง่ายๆ กล้วยๆ มันเป็นเรื่องง่ายๆ ประโยคที่สาม It was quite manageable. It was quite manageable. It was quite manageable. Manageable มาจากคำว่า manage ก็คือจัดการค่ะ manageable ก็คือสามารถจัดการได้ แปลรวมๆก็คือมันเป็นเรื่องที่เราจัดการได้ ไม่ได้ยากอะไร ประโยคที่สี่ It's simple. It's simple. It's simple. Simple มีความหมายเดียวกันกับ easy ซึ่งแปลว่าง่ายค่ะ ประโยคที่ห้า It's pretty straightforward. It's pretty straightforward. It's pretty straightforward. มันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา มันง่าย มันไม่ได้ซับซ้อน ประโยคที่หก It isn't complicated at all. It isn't complicated at all. It isn't complicated at all. มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ประโยคที่เจ็ด It's no trouble. It's no trouble. It's no trouble. มันไม่ได้เป็นปัญหาเลย และประโยคสุดท้ายนะคะ I find it very easy. I find it very easy. I find it very easy. แปลตรงๆตัวเลยนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือ แปด ประโยคที่แปลว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ It's easy. It's a piece of cake. It was quite manageable. It's simple. It's pretty straightforward. It isn't complicated at all. It's no trouble. I find it very easy. ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ